เหรียญเก่าๆเดิมๆไม่ผ่านการล้างแบบนี้พี่จอยก็มีขายนะคะ ใครอยากได้ติดต่อพี่จอยมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะในเรื่องของเหรียญสะสม เหรียญเก่าๆเหรียญเน่าๆเหรียญดำๆแบบนี้พี่จอยก็มีขายนะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้นะคะ ติดต่อพี่จอยมาได้เลยนะคะ เหรียญแบบนี้บางคนอาจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะคะ หรือว่าไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ใครอยากได้ติดต่อพี่จอยมานะคะ พี่จอยขายไม่แพงนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ครอบครองกันบ้าง เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิมๆยังไม่ได้ผ่านการล้างทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครสนใจติดต่อพี่จอยเดี๋ยวพี่จอยจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยเหรียญสตังค์25 ตังค์30 สตังค์หรือว่าเหรียญจะรูมีรูแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ดูเอานะคะจริงๆพี่จอยมีที่ผ่านทำความสะอาดหรือว่าวาระต่างๆ หรือว่า เหรียญที่ระลึกของพ่อหลวงร.9ต่างๆ พี่จอยก็มีเพียบเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ อันนี้เอาเหรียญเก่าๆเดิมๆเน่าๆแบบไม่ได้ล้างทำความสะอาดมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เหรียญพวกนี้พี่จอยขายไม่แพงนะคะเพื่อนๆจ๋า แบบเก่ามากๆเก่าแก่โบราณแบบนี้นะคะเมากันไปนะคะเพื่อนๆจ๋า แบ่งปันกันแล้วก็เอาไปทำความสะอาดเองนะคะ จริงๆแล้วพี่จอยสะสม ทุกเหรียญทุกวาระนะคะต่างๆอย่างที่เคยบอกนะคะ แต่ช่วงนี้พี่จอยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าไหร่นะคะ ก็ลงมารวมๆเมาๆรวมๆกันแบบนี้นะคะ บางครั้งพี่จอยก็รับซื้อมาเหมือนกันนะคะ มีคนเอามานำเสนอขาย ถ้าไม่แพงจนเกินไปพี่จอยก็มีรับซื้อเฉพาะในกลุ่ม คนใกล้ชิดแล้วก็คนรู้จักกันนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเก็บก็คือการออม เราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตก็ได้นะคะ เหรียญพวกนี้บางเหรียญ พี่จอยก็ได้จากมรดกตกทอดมานะคะ บางอย่างก็ รับซื้อมาอย่างที่เคยบอก เจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ